ครับผมนะฮะเอาขอเสียงแฟนคลับของ KIM HYUN JOONG หน่อยเลย
สุดยอดมากเลยนะคะ
เยี่ยม
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่งานจะเริ่มนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ รวมถึงแฟนคลับคนรักจุงทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานคิมฮยอนจุง
ครับผม
2011 นะคะ The First High Five Party in Bangkok ประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะพี่เบล
ใช่แล้ว
ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
เอาละขอเสียงดังๆให้กับ KIM HYUN JOONG
โอ้โห ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่แบบใครอยากกรี๊ดเท่าไหร่กรี๊ดออกมาเลยนะคะสมกับการรอคอยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ I'm Kim Hyun-joong.
โอ้โห ได้ยินเสียงแค่นี้ก็กรี๊ดเลยนะคะเลยดีกว่านะคะ ว่าไม่ได้มาเมืองไทยตั้งนานนะคะ ไม่ทราบว่า คุณ KIM HYUN JOONG กลับมาในคราวนี้นะคะ ในฐานะนักร้องเดี่ยวครั้งแรก มีแฟนๆมาให้กำลังใจแน่น central world ขนาดนี้มีอะไรอยากจะกล่าวกับแฟนคลับชาวไทยบ้างไหมคะ
네, 이렇게 오랜만에 태국에 방문하게 됐는데 많은 팬 여러분들이 잊지 않으시고 이렇게 많이 반겨주시니까 정말 기분이 좋네요. 여러분 감사합니다.
เขาบอกว่าไม่ได้มาเยี่ยมเมืองไทยนานมากนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยรอคุณ KIM HYUN JOONG อยู่ แล้วก็เขารู้สึกว่าเสียงกรี๊ดของทุกคนนะคะทำให้ใจของคุณ KIM HYUN JOONG เนี่ยอบอุ่นมากเลยนะคะ อย่าลืมให้เสียงกรี๊ดกันตลอดงานด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ เสียงกรี๊ดยังดังสนั่นอยู่นะฮะเอาล่ะเดี๋ยว มาที่คำถามต่อไปดีกว่า ผมว่าแฟนๆน่าจะตอบได้ แต่เดี๋ยวผมขอถาม KIM HYUN JOONG ดีกว่าว่า มาประเทศไทยทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว แล้วก็ครั้งไหนนะฮะที่ประทับใจมากที่สุดครับ
네, 태국에는 이제 총 한 5번 왔던 것 같아요. 그리고 태국의 가장 인상적인 거는 글쎄요, 태국 콘서트 할 때 팬 여러분들의 이제 함성이나 따뜻한 뭐 마음 같은 것들이 느껴졌는데 오늘 역시 그것들이 느껴져서 정말 기분이 좋네요.
ค่ะคุณ KIM HYUN JOONG มาเยี่ยมเมืองไทยเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่าทั้ง 5 ครั้งเนี่ย ประทับใจหมดเลยนะคะเขาบอกว่าแต่ว่าที่ประทับใจมากที่สุดนะคะนั่นก็คือตอนที่เขามาเป็นวงนะคะแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็แบบได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกๆคนนะคะคอยให้กำลังใจกับเขาเขารู้สึกว่า เป็นกำลังใจให้เขามากเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะขอบอกเลยนะคะว่าให้ตั้งกล้องไว้ให้ดีนะคะใครมีอุปกรณ์ไงก็หยิบขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ซูมมาที่ใบหน้าของคิมฮยอนจุงนะคะเพราะว่าคำถามต่อไปค่ะจะถามว่า เมืองไทยเนี่ยนะคะได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะอยากจะให้คุณคิมฮยอนจุงเนี่ยนะคะแจกรอยยิ้มที่คิดว่าหวานที่สุดให้กับแฟนคลับชาวไทยค่ะ
จุใจยังครับจุใจยังครับ โอ้โหนะฮะ แค่ยิ้มยังเรียกเสียงกรี๊ดได้ขนาดนี้วันนี้เดี๋ยวขึ้นมา high five แปะมือกันคงจะกรี๊ดสนั่นกว่านี้แน่นอนนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวมาที่คำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับหลายคนอาจจะได้เห็นเขาในภาพของศิลปินนะแล้วก็ตอนนี้ภาพของอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกอย่าง Breakdown นะครับก็น่าจะติดตาแล้วล่ะแต่ว่าผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งอย่างคิมยอนจุงเนี่ยโหแฟนๆเขาก็รอคอยนะผลงานอื่นๆจะมีอะไรออกมาให้ได้ติดตามกันอีกไหมครับ
네, 앞으로 활동 계획은 10월 달에 이제 한국으로 돌아가서 두 번째 싱글 앨범이 나와요. 여러분들도 많이 기대해 주시고요. 그리고 올해 초에는 아시아 투어가 시작되는데 내년 초에 태국을 방문하겠습니다. 네, 기대해 주세요.
ค่ะก็เดือนตุลานี้นะคะอัลบั้มซิงเกิลชุดที่ 2 ก็จะออกมาแล้วนะคะก็อยากให้ทุกๆคนไปฟังกันเยอะๆนะคะแล้วก็อยากให้ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ตั้งแต่เดือนธันวานะคะคุณคิมฮยอนจุนเขาจะมีเอเชียทัวร์นะคะก็อยากให้ทุกๆเขาจะมาเมืองไทยแน่นอนนะคะเขาสัญญาก็อย่าลืมมาเจอกันที่เอเชียทัวร์นะคะ
ค่ะคำถามต่อมานะคะว่าเมื่อไหร่คะจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะคะแล้วก็แฟนคลับชาวไทยเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสเจอคุณคิมฮยอนจุงอีกคะ
네, 태국에서는 내년 초에서 여러분들을 찾아뵐 수 있을 것 같아요. 멋진 퍼포먼스와 멋진 음악으로 여러분들 행복하게 해드리겠습니다. 내년 초 이제 몇 달 안 남았으니까 기대해 주세요.
ค่ะก็ต้นปีหน้านะคะเดี๋ยวคุณคิมฮยอนจุนเนี่ยจะมาเมืองไทยนะคะเพื่อที่จะมาเล่นเอเชียทัวร์คอนเสิร์ตนะคะก็เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณฮยอนจุนเนี่ยจะทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอนนะคะอย่าลืมติดตามด้วยค่ะอีกไม่นานนี้เองนะคะ
เอางี้เดี๋ยวผมขอมือคนที่จะมาคอนเสิร์ตใหญ่คิมยอนจุงหน่อยดีกว่า โอ้น่าปลื้มใจแทนจริงๆนะครับ เอาอย่างนี้อย่างนั้นให้คิมยอนจุงนะครับฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทย ซึ่งโอ้โหวันนี้ก็มากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ
아, 정말 이렇게 오랜만에 방문에도 불구하고 이렇게 너무 많은 팬 여러분들이 이렇게 반겨주시니까 너무 감사드리네요. 이번에는 라이브 콘서트 준비를 못해서 정말 죄송하고요. 다음 조만간에 꼭 태국 다시 방문해서 라이브하는 모습 보여드리겠습니다.
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาให้กำลังใจกับคุณ Hyun Joong นะคะ ก็บอกว่ารู้สึกว่ามาเยอะมากจริง ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของคุณ Hyun Joong นะคะ อย่างเช่น Asia Tour หรือว่าอัลบั้มซิงเกิลที่ 2 นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยสนุกเต็มที่ในงานวันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็จริงๆ ตอนนี้หมดคำถามแล้ว แต่เลิฟขอเป็นตัวแทนของทุกคนที่นี่ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 รู้ว่าอยากจะบอกเขาว่าสรังไฮโย
통나푼.
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการปิดช่วงสัมภาษณ์กันได้อย่างแบบได้รับเสียงกรี๊ดอย่างท่วมท้นเลยนะ
กรี๊ดดังๆนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้นะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้เจอคิมยอนจุงก็ได้
ถ่ายรูป
high five นะฮะใกล้ชิด กับหนุ่มคิมยอนจุงของเรา
ก่อนขึ้นมานะคะอยากจะบอกว่าอย่าตื่นเต้นจนเกินไปจนลืมมองหน้าหล่อๆของคิมยอนจุงด้วยนะคะจะได้ไม่เสียเที่ยวเลย
นะฮะเอาแฟนคลับคนแรกขึ้นมาแล้ว นะฮะทยอยกันขึ้นมาเลยนะครับ
โอ้โห หน้าตาแต่ละคนมีความสุขมากๆจริงๆนะคะกับงานที่เกิดขึ้นในวันนี้
บอกได้คำเดียวเลยนะฮะว่า 500 ท่านนี้คือสุดยอดผู้โชคดีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะงานแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหมคะพี่เลิฟ
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ จะทำให้ทุกคนนะฮะจำกันไปแบบผมว่ามีคนไม่ล้างมืออ่ะ
ต้องมีคนประทับใจมากๆแน่นอนนะคะ
เอาจริงๆคนที่แตะมือกับเขาเนี่ยผมมั่นใจว่าต้องมีไม่ล้างมือเกินครึ่ง อย่าทำร้ายศิลปินของเรานะฮะ
แต่ละคนนะคะโอ้โห หน้าปลื้มยิ้มกันทุกคนเลยน่าอิจฉาจริงเลยนะคะกับผู้โชคดี500ท่านนี้
นะฮะครั้งนี้เป็น high five ครั้งหน้าจะเป็นกระโดดขี่คอป่ะ ถ้ากระโดดขี่คอจะมาป่ะ
ถ้าน้ำหนักร้อย
สงสารศิลปินบ้างเหอะ
แล้วถ้าน้ำหนัก100 โลทำไงอ่ะ ยังไงล่ะทีนี้
สงสารเขา
สงสารเขานะคะ
นะฮะ ของขวัญนะฮะครั้งนี้ถึงคิมยอนจุงแน่นอน
อย่าตื่นเต้นจนเกินไปนะคะจนลืมมองหน้าหล่อๆนะคะ โอ้
ตอนนี้นะฮะน่าจะผ่านไปหลายคนแล้วนะครับวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนตั้งใจกันมานะครับเลิฟกับหวานคิดว่า ทุกคนที่มาคือมาด้วยความรักคิมยอนจุงนะครับอ้าว
ใช่แล้ว
ถ้ารักคิมยอนจุงขอเสียงดังสักครั้งหน่อยเด้อ
โอ้โห
เขาจะได้มีพลัง
อกเลย
เดี๋ยวไม่ครบ500เดี๋ยวเหนื่อยก่อน
จริงๆนะคะพี่เลิฟว่าครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆแล้วก็ Exclusive มากๆนะคะเพราะฉะนั้นคราวหน้านะคะก็ต้องติดตามนะว่าทาง
ทำไมฮะ
GMM Inter จะมีโปรแกรมอะไรให้ได้พบกับคิมฮยอนจุงอีกนะคะยังไงก็ต้องคอยติดตามกันเรื่อยๆ
อยากจะบอกว่า พามาแต่ละศิลปินนี่สุดยอดมากๆทั้งนั้น
คือต้องเก็บเสียงเอาไว้ก่อนล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ
แล้วผมก็มีโอกาสที่ ได้มาเจอกับศิลปินเกาหลีหลายๆคนบอกเลยว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งสุดพิเศษเลยนะ
ที่ประทับใจใช่ไหมคะ
เพราะว่าอย่างคิมยอนจุงเนี่ยตั้งแต่สมัย WS501
ค่ะ
แล้วก็มาได้ใจคนไทยไปอีกเต็มๆเลยก็ F4 แล้วก็อย่างมา
โอ้
Playful Kiss ด้วย
เพลงฟูคิสอีกดังมากเลยนะคะ
และตอนนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวแล้วนะฮะกับซิงเกิลแรกอย่าง Like Down นะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหเพลงนี้เต้นได้แบบสุดพลังจริงๆนะ176ครับยังไม่ครึ่งฮะ
อย่างเอาทุกคนมีเลขนี่เนาะตาหวานก็ตกเลขนะคะเนี่ย
อย่าให้ป้ายหลุดนะฮะเดี๋ยวคนข้างๆมาดึงปื๊ดไปนี่แย่เลย
คนข้างล่างเตรียมเก็บภาพเผื่อเพื่อนข้างบนด้วยนะคะ เหยียบนิดนึงค่ะพี่เลิฟ
อ๋อ
พวกเรากำลังยืนบัง
ฮะ อ๋อฮะ
แถวติด การจราจรติดค่ะ
ตอนนี้ก็200 คนแล้วนะเหลืออีก300 คน รู้สึกว่าจะตื่นเต้นกันแบบมากมายนะเนี่ย
แต่ละคนนะคะก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือมาฝาก KIM HYUN JOONG ด้วย
แล้วผมมั่นใจว่าต้องมีคนประเภทแบบแต่งหน้าทำผมตั้งแต่เช้า
จริงเหรอคะ
จริงฮะ แล้วก็คงมีคนไม่ล้างมือเยอะอย่างที่บอก
500 คนละวันนี้ที่รู้
จะล้างมือไหมครับ
ไม่ล้างค่ะ
ไม่ล้างหนึ่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวสุ่มนะสุ่มถามนะเดี๋ยวสุ่มถาม ของฝากมีมากมายนะคะทั้งหนังสือ ดอกไม้ซีดีนะทุกคนก็มากันด้วยใจจริงๆนะคะวันนี้
นะฮะ
ได้เวลาสุ่มถามอีกแล้วเร็ว
อะไรครับ
จะล้างมือหรือเปล่า
ได้เวลาสุ่มถามแล้วนะฮะ
ได้เวลาสุ่มถามนะคะ
จะล้างมือไหมครับ ไม่ล้างอีกแล้วนะฮะ
คำถามต่อไปต้องถามว่ากี่วันดีวะ กี่วันจะไม่ล้างมือกี่วัน
ผมชอบจังเลยจะไม่ล้างมือจะไม่ล้างมือกี่วันครับ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้โห ระวังเป็น อย่าไปจับอะไรนะจับ KIM HYUN JOONG แล้วห้ามจับอะไรอีกเลย
ตอนนี้สถิติสูงสุดของคนจะไม่ล้างมืออยู่ที่7 วันนะคะ
7 วันนะฮะ
เดี๋ยวสุ่มถามต่อนะคะว่าจะมีใครมากกว่า7 วันหรือเปล่า
ครับ
เอาละ อุ้ยมีแบบใส่ชุดฮันบกแบบเด็กๆมาด้วย
โอ้ กาก้าก็มานะฮะ
โอ้ยมีคนดังกว่าจุงมาอีกเหรอคะ
มีคนดังนะฮะมา ให้กากา จะไม่ล้างมือกี่วัน ไม่ตอบพูดไทยไม่ได้ พูดไทยไม่ได้ เธอมาไม่ได้มาจากอเมริกา
มาจากไหนคะ
มาจากดาวพลูโต มาไกลมาก
ใช่
ครับผมนะฮะสุดท้ายแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้คิมยองจุนกล่าวอะไรทิ้งท้ายเลยดีกว่าครับ
네, 이렇게 <laughs> 네. 이렇게 아무 사고 없이 행사 잘 진행할 수 있게 질서 잘 지켜주셔서 감사드리고요. 그리고 태국에는 짧은 기간 있지만 짧은 기간 동안 여러분들께 최대한 즐거움을 많이 드릴 수 있도록 노력하겠습니다. 오늘 와주신 분들 너무 감사하고요. 그리고 사랑한다는 말 드리고 싶네요. 감사합니다.
ครับผม
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มีงาน High Touch กับทุกๆคนนะคะ เขาบอกว่าเวลาแต่แป๊บเดียวเองนะคะ เขารู้สึกเสียดายแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาร่วมงานเอเชียทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมมาติดตามเอเชียทัวร์นะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนว่ารักทุกๆคนมาก แล้วก็ขอขอบคุณที่มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงวันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคิมยองจุน และนี่คือศิลปินในดวงใจของเราเหมือนกัน